ขอเสียงปรบมือต้อนรับนางแบบของเราหน่อยได้ไหมคะ ผู้แสดงแบบคู่ที่ 40 ค่ะ คุณจรวยอินจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรังสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรังค่ะควงคู่มากับท่านผอ.วาสนาวิโนไทยค่ะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังค่ะ คู่นี้นะคะสวยหล่อจริงๆค่ะ
หล่อจริงครับ
วันนี้หัวหน้าก้อยผอ.ก้อยเนี่ยสวยมากๆเลยนะคะนี่ FC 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 มาแล้วค่ะนี่
FC นะฮะ
เมื่อสักครู่นี้เห็นพี่สายชนพี่จันนะคะจากสวท.ตรังก็มาบันทึกภาพหัวหน้าด้วยนะคะนี่สวยมากๆค่ะ
F ใช่ครับ FC บอกว่าขอ CF ได้ไหมฮะ
CF ได้ค่ะ
นะครับ
สวยมากๆเลยนะคะ
ครับคู่แสดงแบบคู่ที่ 41 ครับคุณสุวิชัยจงหวังนะครับท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตรังนะครับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตรังนะครับคงคู่มาครับคุณ พิมพิพัฒน์นะครับบันทิโตท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังครั
นี่ค่ะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังก็เพิ่งย้ายมาดำรงตำแหน่งประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังนี่เป็นการขึ้นเวทีเดินแบบครั้งแรกของท่านในจังหวัดตรังเลยนะคะ
บ ขอต้อนรับเลยนะครับคุณพิมพิพัฒน์นะครับบันทิโตครับ
นี่ดู FC ท่านโยธาก่อนโอ้โห ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดของเราก็ไม่ธรรมดา
ใช่ครับ
ลูกน้องมาให้กำลังใจเยอะเลยนะคะวันนี้นี
อันนี้ถือว่าการได้รับนะครับพวงมาลัยและช่อดอกไม้ถือว่าเป็นตัวเก่งไปแล้วนะฮะ
่ ใช่ค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
ผู้แสดงแบบผ้าคู่ที่ 40 นะคะคุณจรวยอินจันทร์ค่ะผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรังสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรังค่ะมาในชุดผ้าทอจากกลุ่มผ้าทอนาหมื่นสีลายกระเป๋าคุดนะคะแนวคิดของชุดค่ะใช้ด้ายสีแดงเป็นพื้นพุ่งสีเหลืองซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของผ้าทอนาหมื่นสีออกแบบโดยคุณสุภานีเชยชื่นจิตช่างตัดเย็บโดยคุณสุพรนิกมานะคะส่วนนางแบบสาวสุดสวยของเราค่ะท่านผอ.วาสนาวิโนไทยผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรังค่ะมาในชุดผ้าปาเต๊ะเพ้นนะคะเป็นรูปดอกไม้และผีเสื้อเริงร่าค่ะนี่คือชุดของท่านผอ.วาสนาวิโนไทยนะคะสวยงามมากๆค่ะ
ครับท่านผอ.มาเองนะครับท่านผู้อำนวยการสถานีวิทยุจังหวัดตรังนะครับ
ปกติเราจะเห็นผอ.ก้อยอยู่เบื้องหลังนะคะวันนี้มาอยู่เบื้องหน้าบ้างสวยงามจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
ควงคู่มากับท่านผอ.สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดตรังท่านจรวยอินจันทร์นะคะสวยงามจริงๆค่ะ
ใช่ครับสวยงามจริงๆนะครับเห็นแล้วประทับใจจริงๆครับ ผู้แสดงแบบผ้านะครับ คู่ที่
ที่
441 นะครับคุณสุวิชัยจงหวังครับท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตรังสำนักงานโยธาธิการนะครับและผังเมืองจังหวัดตรังนะครับมาในกลุ่มผ้าทอนาหมื่นศรีนะครับควงคู่มากับคุณพิมพ์สิพัฒน์บันทิโตนะครับท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังผ้าทอนาหมื่นศรีลายสี่ทิศฮะ
41 ค่ะ ขอแฟนคลับรีบเข้ามาเลยค่ะตอนนี้นะคะประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดตรังนะคะต้องมาแล้วนะคะ
มาแล้วนะครับโอ้โห
ท่านโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตรังก็ไม่ใช่ธรรมดาแฟนคลับมาให้กำลังใจเยอะมากๆเลยค่ะ
เยอะมากๆเลยนะครับดูจากไกลๆนะครับเรายังมีจำหน่ายอยู่นะครับสำหรับการให้กำลังใจนะครับจากชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตรังนะครับจำไว้นะครับพวงมาลัย1พวงนะครับมีค่าเท่ากับ1คะแนนช่อดอกไม้เท่ากับ2คะแนนและดอกทิวลิปเท่ากับ4คะแนนครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะปิดโหวตในช่วงสุดท้ายนี้ครับ
ต้องรีบหน่อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเคาน์ดาวน์ก่อนที่จะปิดโหวตนะคะในช่วงนี้ให้ทุกท่านได้เห็นถึงลวดลายผ้านะคะของนายแบบนางแบบที่นำมาเสนอลวดลายให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ
และน้องอแมนดาชาลีสออฟดัมนะครับมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์นะครับมอบนะครับเดี๋ยวสักครู่จะมอบช่อดอกไม้เช่นเดียวกันครับ
วันนี้นะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังค่ะสวยงามและหล่อมากๆเลยนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังค่ะและเชิญน้องอแมนดาชาลีนออฟดัมมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2563 ได้มอบช่อดอกไม้ให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ
เอาละครับ มอบให้นะครับ และท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังนะครับเป็นผู้รับมอบนะฮะ
ในช็อตนี้ก็ให้ทุกท่านได้เก็บภาพนะคะทั้งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตรังท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตรังและน้องอแมนด้าค่ะ
ครับตอนนี้นะครับอยากให้ทุกท่านเก็บภาพนะครับเป็นที่ประทับใจนะครับเป็นที่ระลึกนะฮะ
ตอนนี้นะคะคะแนนโหวตค่ะ ก็ใกล้จะปิดแล้วเดี๋ยวเรานับถอยหลังนะคะเขาดาวนับถอยหลังไปพร้อมๆกันเลยนะคะเอาละค่ะพี่เต็งคะ
เข้าได้
ตอนนี้นะคะเรานับถอยหลังกันเลยดีกว่านะคะ
แล้วครับตอนนี้นะครับเรานับถอยหลังไปด้วยกันในการปิดโหวตนะครับ 5
4
3
2
1
หมดเวลาปิดโหวตค่ะ โอ้โหนะคะปรบมือให้กับทุกคะแนนของเราด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนในคะแนนโหวตในครั้งนี้นะครับ